บียูชาร์มมิ่ง หรือน้ำมันสกัดเย็น9เซียน วัตถุดิบเกรด A ส่งออกนอกดังนี้ 1. น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็น Grape Seed Extract มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และวิตามินอ e ถึง 50 เท่า 2. น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Coconut Oil ลดระดับคอเลสเตอรอล เผาผลาญไขมัน ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีไม่แข็งตัว 3. น้ำมันรำข้าวสกัดเย็น Rice Bran Oil มีโอเมก้า 3 6 9 ช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ ลดระดับน้ำตาลในเลือด 4. น้ำมันกระเทียมสกัดเย็น Garlic Oil ช่วยลดระดับไขมันในหลอดเลือด ลดภาวะความดันสูง เสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย 5. น้ำมันงามอน Perilla Oil ช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมอง 6. น้ำมันงาธรรมชาติ Natural Sesame Oil ลดความเสี่ยงหลอดเลือดแข็งตัว ป้องกันไขข้ออักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ 7. น้ำมันดาวอินคา Sacha Inchi Oil มีวิตามิน A วิตามิน B พร้อมทั้งโอเมก้า 3 6 9 8. โคเอนไซม์ Q10 100% มีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด 9. แอสตาแซนทีน เป็นสาหร่ายแดงขนาดเล็ก ช่วยให้ผิวพรรณมีความชุ่มชื้น ลดริ้วรอย ให้คงความอ่อนเยาว์ได้นานยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อสุขภาพแข็งแรง เลือดต้องสะอาด ลดการอุดตันของไขมัน สามารถป้องกันเส้นเลือดตีบต่อระบบหัวใจ ปกป้อง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจวาย หรือที่เรียกกันว่ามฤตยูเงียบต่อชีวิตได้ทุกเวลา สามารถป้องกันเส้นเลือดตีบ แตก ต่อระบบสมอง ปกป้อง ป้องกันการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต นี่คือมฤตยูเงียบต่อชีวิตได้ทุกเวลา ดังนั้น หยุดตีบ ตันแตก ด้วยชามิ่ง ด้วยชามิ่ง